เอาละครับในส่วนของสาระน่ารู้นะครับ เราจะพูดกันถึงกองเสือป่าและลูกเสือนะครับ ว่ามีที่มาอย่างไรนะครับอ่ากองเสือป่าและลูกเสือนะครับ มีที่มาจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้เห็นกองกำลังกองหนึ่งนะครับของประเทศอังกฤษนะครับ ที่มีชื่อว่าสเกลนะครับ ที่มีหน้าที่ในการคอยสอดแนม คอยส่งข่าวสาร ช่วยรบและช่วยแก้ไขปัญหาสาธารณภัยภายในบ้านเมืองนะครับทำให้พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงเล็งเห็นถึงการ ที่มีความจำเป็นนะครับ ที่จะมีกองกำลังสักกองกำลังหนึ่งนะครับ ที่นำมาช่วยเหลือประชาชนและช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาบ้านเรือนนะครับ รวมทั้งการสู้รบกับข้าศึกศัตรูนะครับ พระองค์นะครับจึงได้สถาปนากองเสือป่าและกลุ่มลูกเสือไทยขึ้นนะครับ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ และพระองค์นะครับทรงให้ความสำคัญ ต่อ กองเสือป่าและลูกเสือเป็นอย่างมากนะครับ และอีกทั้งยังมีการปลูกฝังให้มีความสามัคคีสำนึกรักชาตินะครับ ให้กับกองเสือป่านะครับ และทำให้พวกเขามีเกียรติอย่างมากนะครับ และมีบทบาทสำคัญในการรบในหลาย ๆ ครั้งของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ